Welcome to Baldi's Basics in Ed.
I wanna play with someone.
<laughs> ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้มีกับผม MiNETInGCHz ช่องเราเข้าเหมืองแรกกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Baldi Basic in Education and Learning นะครับผมนะหรือจะเรียกว่า Baldi Basic ก็ได้นะครับผมนะ ก็คือมีอะไรแปลกไปไหมครับ ใช่แล้วครับ วันนี้เรารับบทเป็นครู Baldi นั่นเองนะครับ เป็น mod หนึ่งที่แบบว่า เราต้องไปเก็บสมุดโน้ตนะครับผมนะ แล้วก็ต้องตรวจการบ้านเด็กด้วยนะครับผมนะ แต่เราแต่ตัวเราไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ เพราะไม่มีเด็กนักเรียนให้ตี <laughs> แล้วก็การเดินของคุณครูนั้นไม่ใช่ ดับเบิลยู เอ เอส ดี นะครับผมนะ ต้องคลิกขวานะครับ เป็นการเดินที่ลำบากมากนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าอ้อส่วน mod ที่ผมเอ่อเล่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง description แล้วกันนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปหาสมุดโน้ตกันก่อนดีกว่า เอ้าครูใหญ่สวัสดี แล้วเพทามนายมาทำอะไรเนี่ย อยากเรียนเหรอฮะอยากเรียนหรือไง อ่า สี่สองสี่ลบห้าห้าหกนะครับ สี่ลบหก สี่ลบหกได้สอง สองลบห้าได้เท่าไหร่ฮะ สองลบห้าได้สาม อ่า สี่ลบห้าได้หนึ่งอ้าว ถูกต้องครับผม กด enter เพื่อเอ่อไปข้อต่อไปนะครับ อ่า เจ็ดแปดหกลบสี่นะครับ ก็เท่ากับเจ็ดแปดสองถูกต้อง ข้อต่อไปนะครับ สองแปดศูนย์ลบหนึ่งแปดสาม ได้เก้าสิบเจ็ด อ้าว อันนี้ตอบหนึ่งร้อยห้าผิดนะครับ อ่า โอเค เราต้องตรวจการบ้านเด็กนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีประโยชน์อะไร เฮ้ย มองหน้าหาพ่อมึงเหรอ โอเค เอ่อ ไปด้านโน้นดีกว่า ต้องเอาเอาไม้ตีมือด้วยนะ มือบวมหมดแล้ว เอาเอาไปด้านไหนเนี่ย ไปด้านนู้นดิ คุณครูคนนี้นี่ ต้องเอาไม้ตีมือ อ้าวกดไม่ได้เนี่ย สมุดโน้ตเป็นไรไม่รู้ อ้าว แปดห้าหนึ่ง อ่า แปดห้าหนึ่ง บวก สี่เจ็ดสี่ ได้ อ่า ถูกต้องนะครับ ข้อนี้ ที่คิดเลขเร็วไม่ใช่เลยฮะ คือคิดเลข <laughs> อ่ะ แปดห้าหก บวก สองศูนย์หก ได้เท่าไหร่ อ่า หนึ่งศูนย์หกสอง อ่า วันนี้ตอบห้าเจ็ดผิดไป ปึ๊บ แล้วก็ สี่ศูนย์แปด บวก แปดสิบสี่ ได้ สี่ร้อยเก้าสิบสอง อ้าว ตอบ สี่ร้อยเก้าสิบหก ผิดนะครับ เด็กนักเรียนคนนี้เนี่ย มาเรียนได้ไงเนี่ย นี่ขนาดอยู่ป ห้า เนี่ย เออ เด็กนักเรียนคนนี้อยู่ป ห้า แต่ทำไมถึงบวกเลขไม่เป็นฮะ หรือว่าอยู่ปหนึ่งไม่รู้นะครับ ปึ๊บปึ๊บ เออ ผมลืมบอกนะครับ mod นี้ใช้ได้แค่เวอร์ชัน หนึ่งจุดสองจุดสอง เท่านั้นนะครับ เวอร์ชันอื่นใช้ไม่ได้นะครับ โอเค โอเค มา เอาสมุดโน้ตกัน อ้าว เจ็ดห้าสองนะครับ เจ็ดห้าสองลบห้าร้อยนะครับ เท่ากับ สองห้าสอง ถูกต้อง แล้วก็ สองเก้าแปด ลบห้าหนึ่งสอง ได้ หนึ่งสี่หก ถูกต้อง ข้อต่อไป แปดศูนย์ แปดศูนย์สาม บวกกับ แปดหกแปด นะฮะ ได้ หนึ่งหกเจ็ดหนึ่ง อ่ะ ถูกต้อง เออ เด็กนักเรียนคนนี้นี่เรียนเก่งเนาะ เออ ไม่เหมือนเด็กนักเรียนคนที่แล้วเลย ตอบอะไรไม่รู้ มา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  มือบวมหมดแล้วเนี่ย มือแดง เออ ครูกินไอ้นี่ได้ไหมโซดาได้ไหม ไม่ได้เนาะ
Looks like it's sweeping time.
เฮ้ย เจ้าสวีป เจ้าสวีปแต่ทำอะไรตรง เอ้า หวัดดีบูลลี่ อ่า เล่มแดง เอ้า สองศูนย์สี่ลบเจ็ดหกหนึ่ง เท่ากับห้าห้าเจ็ด อ้าว อันนี้เขียนห้าห้าหกมา ผิด ข้อต่อไป เก้าศูนย์ศูนย์ลบห้าสอง เท่ากับแปดสี่แปด ถูกต้อง สี่ห้าสองลบสี่ ได้สี่สี่แปด อ้าว อันนี้ตอบสี่สี่ห้า ผิดไป โอ้โห ลบเลขยังไม่เป็นอีกนะเนี่ย ลบแค่หลักหน่วยนะ โอ้ ไปละ ไปละ อ๋อ
What? No items.
อะ
No items. No pass.
นี่คุณครูเว้ย ไม่ใช่นักเรียน มึงจะมาแกล้งครูได้ไง เดี๋ยวบัดฟ้องผอเลยนี่ เฮ้ย อะไรครูยังแกล้งได้เนาะ <laughs> เก้าสามสอง ลบสี่ห้าศูนย์ เท่ากับสี่แปดสอง ถูกต้อง แล้วก็ แปดสองแปด ลบสองเก้าหก เท่ากับห้าสามสอง ถูกต้อง หนึ่งสองหนึ่ง ลบหนึ่งห้า เท่ากับหนึ่งร้อยหก เอาตอบหนึ่งร้อยสี่มาผิดไป ใครเนี่ย ใครตอบ คลิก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  อันนี้ไอ้สวิปใช่ไหม เออ ใช่ เก้าศูนย์ลบเก้าแปดหกนะ ได้แปดร้อยเก้าสิบสี่ แต่ตอบเก้าร้อยหนึ่งมา เอ้ย คิดเลขผิด ต้องเก้าศูนย์สิเว้ย เก้าศูนย์แปด เก้าแปดหก ได้ เก้าแปดหก ลบเก้าสิบ เป็นแปดเก้าหก อันนี้ตอบเก้าร้อยหนึ่งมาผิดเลิก สี่เจ็ดศูนย์ บวก หกสองหก เท่ากับ หนึ่งศูนย์เก้าหก ก็ ถูกไปนะ หกหกห้า ลบศูนย์ ก็เท่ากับหกหกห้า อ่านี้ถูกต้อง วันนี้ทำงานได้ดีมาก อ่า แต่เป็นคุณครูก็ไม่ใช่ มันไม่ได้ยากกว่าที่คิดนะครับผมนะ ร้านนี้มีไหม เออ มีสมุดอยู่ เก็บได้ไหมเนี่ย เออ เก็บได้ด้วย สามห้า อ่า สามห้า บวกสามหนึ่ง เท่ากับหกหก อ่า อันนี้ตอบห้าแปดมา ผิด อ่า อันนี้เป็นเจ็ดเจ็ดหนึ่ง บวก หกเจ็ดเก้า เท่ากับหนึ่งสี่ห้าศูนย์ ถูกต้อง แล้วก็หกหนึ่งสี่บวกหกศูนย์ห้า เท่ากับหนึ่งสองหนึ่งเก้า อ้าว อันนี้หนึ่งสองหนึ่งแปดผิดไป วันนี้ทำงานได้ดีมาก อันนี้คือหมดแล้วใช่ไหม เอา
Congratulations! You found all seven notebooks!
โอ้โห ขอถอดหูฟังแป๊บนึง นะเสียงมันจะดังมาก
Now all you need to do is... Get out while you still can!
เต็มรูหูเลย
<laughs>
ขี้หูกระเด็นแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห exit ใช่ไหม เดี๋ยวผมขออนุญาตถอดหูฟังนะครับ เพราะว่าจังหวะนี้เสียงมันจะดังมาก เออ ถอดก่อน ผมจะวางไมค์ไว้ตรงนี้แหละฮะ นี่ไง แดงแป๊ดเลย ทุกคนอาจจะไม่ได้ยินเสียงผมนะครับ เพราะว่าเสียงมันดังมากนะครับผมนะ โคตรดังเลยว่ะ โคตร โคตรของโคตรดังเลยนั่นไง
No items. No items.
โคตรของโคตรดังเลยครับ อันนี้คือ ลดเสียงเกมไปเยอะแล้วนะ โอเค ทางนี้ก็ออกไม่ได้เหมือนกัน เราต้องไปประตูนึงนะ ต้องเก็บประตูให้ครบ แดงเถือกเลยอะ เดินลำบากเหลือเกินเนี่ย ครูโรงเรียนนี้ อันนั้นทางออก ทางออกอยู่นี่ทางออก ทางออก ออก เออ โอ้ย กว่าจะผ่าน <laughs> เรามาเล่นเวอร์ชันปกติบ้างดีกว่านะฮะ อันนี้เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสามจุดสอง นะ ครับ
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
And learning
That's me.
that's me โอ้โห จำสำเนียงเขาได้เลยฮะ กดสตาร์ทนะฮะ แล้วก็เลือกโหมด อ่ะ โหมดนี้ อ่ะ โหมดแรกเลยนะฮะ แล้วก็หยิบเก้าอี้ก่อน
Oh, hi.
อ๋อ สวัสดีครับ คุณคร
Welcome to my schoolhouse.
ู สวัสดีครับคุณครู วันนี้ผมมาเรียนวันแรก เสียงกวนตีน เสียงโคตรกวนทีน เลยอ๋อ
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
สี่ลบห้านะฮะ สี่ลบห้าก็เท่ากับลบหนึ่ง
Answer the great job.
อ่า เจ็ดบวกแปด
That's right.
เจ็ดบวกแปด
Problem two.
แปดบวกเจ็ด อ่าก็ได้เท่ากับสิบห้านะครับ
Seven plus eight equals good one.
อ่า สี่บวกสามก็ เท่ากับเจ็ด
Problem, I can't believe it.
โอเค
You're incredible.
อันนี้หวานหมูนะฮะ แต่ว่าข้อต่อไปเนี่ยสิ
You did great.
ไอ้เล่มต่อไป อ่ะ
Come here and get your prize, a shiny quarter.
โอ้ อ่ะโอ้เรียน แล้วได้ตังค์
Just click on it with the left mouse button to pick it up.
โอเค อันนี้อะไร
And then,
ห้าม อ่า เรามาดูกฎของ
when you find something you can use it on,
โรงเรียนกันก่อนฮะ เราต้องทำตามกฎ ไม่วิ่งไม่เออไม่พูดไม่เออไม่แย่งกัน
right-click on the object.
ไม่ดื่มก็ห้ามห้ามโกงโทษแล้วก็ห้ามทำแผนการอันนี้น่าจะเป็นในเวอร์ชั่นของอะไรนะ ของที่เราแบบว่าไปแคมปิ้งกันนะฮะ ไปไปตั้งแคมป์นะฮะ ไอ้ No Breaking the Fourth Wall เนี่ย
Problem one.
กับสองได้เก้า
Two plus great job.
แปดศูนย์ตอบผิดละ เมื่อกี้กดไม่ติดนะ มันกดไม่ติดอะจริงๆนะ โอ้ เวรละ มันกดเป็นเท่ากับอะเอ้ย มันกดเป็น slash อะโอ้ มา มาละ มาละ ต้องรีบไปนะฮะ โอ้ย มีเหรียญตก เก็บไปเลย เอาไปซื้อน้ำกิน ซื้อ ซื้อช็อกโกแลตกิน อ๋อ สวัสดีครูใหญ่ อันนั้นตัวถุงเท้าใช่ไหมนะ มันชื่อว่าอะไร crafting อะไรสักอย่างอะอ่าฮะ มีกรรไกร เจ็ดบวกห้านะครับ ได้สิบสอง เก้าบวกแปด เก้าบวกแปด ได้สิบเจ็ด อันนี้อะไรไม่รู้ คำถามแต่ละคำถาม เราต้องรีบไปแล้ว รีบไปแล้ว ต้องรีบไปแล้ว อุ้ย มาแล้ว ครูมาแล้ว โอ้โห เสื้อเขียว เห็นชัดเลย น่าอยู่ไกลมาก อ่ะ เจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ด ห้าบวกสี่ได้เก้า อันนี้อะไรไม่รู้ ตัวนี้ผมยอมเสียเหรียญ โอเค เอ้า เสียง first prize นี่หว่า เชียร์กูจะโดนดันไหมเนี่ย เดี๋ยวเราหลอกครูตรงนี้ดีกว่านะฮะ เรายืนอยู่อย่างเงี้ยแหละ อ่ะ เดี๋ยวครูเขาก็จะมาละ มาเดี๋ยวครู ผมไม่กลัว ผมมีโซดา เออ แต่ครูใหญ่อย่าโผล่มาแล้วกันนะ <laughs> ไม่งั้นเกมเลยนะ ฮึบ ไปแล้ว รีบเก็บโน้ตเก็บโน้ตเก็บโน้ต เจ็ดบวกห้าได้สิบสองไง สามลบหนึ่งหรือสองอันนี้อะไรไม่รู้ใครคิดคำถามมาเนี่ย โอ้อยู่ข้างหลังกูเลยมันอยู่ข้างหลังกูเลย ไอ้เวยเด้ย โอ้ยโอ้ย ซื้อโซดาก่อนโซดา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  อย่าเข้ามาใกล้อย่าเข้ามาใกล้ฉันมีพระฉันมีพระ ฮึด ไปแล้ว อย่าดัน อย่าดันสิโอ้โหเฟิร์สไพรส์มาแต่ไกลเลย
I don't like that.
ไม่เอา
I am coming ready.
มาอีกละ เหลือสองเล่มครับสู้ๆเอ็มไม่กวาดมึงจะกวาดไปไหนมึงจะกวาดไปไหนเฮ้ยเฮ้ย มึงจะกวาด
I have lost you. I don't
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฟิร์สไพรส์ปล่อยปล่อยปล่อยโอ้ย โคตรทรหดเลย เอาเฉียบมาแล้วมาแล้วเฟิร์สไพรส์ดันหน่อยดันหน่อยแล้วเออ เออเฟิร์สไพรส์มีประโยชน์นะ โอเค จะมาปะวะฉันไก่ตัดผมครูเบลลี่ได้ไหม โอ้ตัดอ่าอ่ะไอ้ติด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 มันติดมันติดเออ โอ้โห ชิบหายแล้วจะโดนบูลลี่โอ้ยขโมยกรรไกรกูไปอีก
I have lost you. I don't like that.
เฮ้ยครูใหญ่แม่งจับได้แล้ววะ
I have lost you.
ชิบหายแล้ว
I don't like
ไปไงดีเนี่ย โอ้ จะแพ้แล้ววะ ไอชิบหายเอ้ยติดติดก็ติดเนี่ยติดพุงอุ้ย
Fifteen seconds.
ตกใจหมด
Detention for you. You should know better.
ครับ เอ่อ This is a bully อ๋อไอต้นรองเท้านี่ไง Art and Crafter อ๋อมันชอบระบายสีกับวิศวกร ว้ายเชี่ย หายใจแทบไม่ทันหายใจแทบไม่ทันแล้ว โอ้ย
Let's play.
ไอไอเพทามมันจะมาทำไมตอนนี้
Go!
โอ้ย
One, two, three, four.
ไปละ
Wow, that's great.
แกตามกูมาแล้วกัน โอเคเสียงเงียบแล้วฮะเสียงตี หายไปแล้วฮะ Intention โอ้ โอ้ครูครูมาดักครูดักผม ครูแม่งดัก ครูแม่งดักเหมือนรู้ว่าเราจะมาทางนี้ไอเพทามจะมาทางเดียวกับกูทำไม
Go! One,
โอ้โห เป็นตัวปั่นของโรงเรียนนี้เลยนะเนี่ย
four. Wow, that's great.
ไปแล้ว เออ ไปเลยมึง โอ้โห ใครไว้นั่นอะไรวะน่ะ ใครไว้นั่นอะไรหรือเสียงเฟิร์สไพผู้ใหญ่ช่วยด้วย ใครติดเครื่องอะไรแถวนี้เนี่ย ต้องรีบไปแล้ว โอ้โห ครูเอ้ย ผมแค่เป็นนักเรียนตัวน้อยๆ
Give me something great.
ไม่เอาอะ
No bullying in the hall.
อ้าว ครูใหญ่มาเจอพอดี No bully in the halls อย่าบูลลี่กันในห้องโถง เอ่อ เอ้ยเอ้ยนั่นนั่นอีกเล่มหนึ่งไม่ทันละ ไม่ทันละ แม่งไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้วโว้ย มันจะตามมาทันแล้วเนี่ย ชิบหายละ โอ้โห มันจะตามทันแล้ว ครู ผมเป็นนักเรียนตัวน้อยๆ ผมตั้งใจเก็บเงินมาสมัครเรียน ไม่เอา โอ้ย แพ้จนได้ โอเคก็สำหรับนี้เป็นไงบ้างครับ
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับ
That's me.
แล้วก็ เอ่อใครอยากให้เล่นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ